เละหมดเลย เละหมดเลย เละหมดเลยเละหมดเลย ไปครับไปครับ ไปมันวันมา
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วมวนขนาดแล้วครับ
ตาม
ผมเปิดงานก่อนมูเลยดีครับ
กินหนักบนหลายอึก
มึงตาย เสือเลยเสือเสือเลยเสือ
จังมาหลับก็เปียก
จับมาจับมา
งูเยอะเต็มก่อนหมู
อ่ะตายมันนะเฮ้ยตายตายตายสนิทละ
ก็เจอกันที่บลอดเนาะ
เป็นดาวไม่จะตก เป็นดาวไม่จะตกเป็นดาวทำงานที่จะติดเวลาโอ้ดีครับวันนี้
โตเลย เป็นดาว
ได้ได้
เฮ้ยมา
เซฟตี้
ป้าไหนมาบ่มีเสียง
กำลังมาครับ
14ครบหรือเปล่า14คุณน่า14คน
เฮ้ย4 6 8 3 2 4 เนี่ย โอ้ยคุณ
6 7 8 9
6 ครับ8นี่เลย
ครบบ้างโอเคโอเคโอเค
เงียบเงียบ
หัวหน้าสร้างเงียบ
10ที่เดียวช้าง
ครบแล้วครบแล้ว
เอ้าตรง ระยะหัด
หมู่ผสมพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วครับ ทดลอง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฐานกิจกรรมที่เท่าไหร่แล้ว มีชื่อว่าฐานประคองรักฐานนี้อุปกรณ์มีให้ไม้ตะเกียบกับลูกมะนาวแล้วก็ขวด ของแท้ จะให้คีบลูกมะนาวจากขวดด้านโน้น ไปขวดด้านโน้น ถ้าเสร็จแล้วก็ให้ไปนั่งลงคนที่คีบเสร็จ
ไม่ใส่อันนี้
ครับผมกันผมแรง
ฟัง ไม้ตะเกียบไม่ได้ให้คีบทีละคน สองคนเอาคนละใหม่เข้าใจบ่ แต่กับประคองของหนาว
เออ ถ้าบีมันแตก
ขวดเข้าใจบ่
จิ้มเลยป่ะครับ
โอ้ย จะเสียว่าประคองบอกเขาเสียว่าจิ้มเอาที่กันสั่น
จิ้มประคอง
มง
เอาจิ้มประคอง
ส่วนได้คิด
เข้าใจ
ครับลองกระตาครับ
อ้าวทีนี้ ไปหนูไปจุดที่ฟังห้ามผล
เพิ่ง
เดี๋ยวผู้หญิงมาทางนี้
เพิ่งถามขาเก่า